สำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครอง วันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายบรรจบ จันทรัตน์ รองอธิบดีกรมการปกครอง ฝ่ายการทะเบียนและเทคโนโลยีสารสนเทศ กล่าวเปิดงาน โครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านงานทะเบียนราษฎร และบัตรประจำตัวประชาชน โดยมีนายรณรงค์ เทพรักษ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารการทะเบียนกล่าวรายงาน ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 โดยมีกลุ่มเป้าหมายในการอบรมในครั้งนี้ได้แก่ ผู้ปฏิบัติงานทะเบียนราษฎร งานสัญชาติ และงานบัตรประจำตัวประชาชน ของสำนักทะเบียนอำเภอ และสำนักทะเบียนท้องถิ่น ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงราย จำนวน 61 คน จัดอบรม ณ โรงแรมเชียงใหม่ออคิด จังหวัดเชียงใหม่